ชาวเขมรหลายคนรู้สึกอับอายมาก หลังจากที่ทางการไทยตัดระบบสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามแนวชายแดนที่ส่งไปฝั่งปอยเปตในประเทศกัมพูชา ชาวเขมรบางคนชื่นชมปฏิบัติการนี้พร้อมกับตำหนิการทำงาน และตั้งคำถามเจ้าหน้าที่ของตัวเองว่าตำรวจเขมรหลับหมดน่าอายมาก เจ้าหน้าที่ไทยเขาทำเพื่อชาติและประชาชน แล้วเจ้าหน้าที่เขมรทำเพื่ออะไร สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้พบกับความคิดเห็นของชาวเขมร ที่มีต่อมาตรการตัดวงจรการดำเนินกิจกรรมของแก็งค์คอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ในประเทศกัมพูชา ทางการไทยดำเนินการตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้มีชาวเขมรกลุ่มหนึ่งที่รับรู้เหตุการณ์นี้ มีทั้งเห็นด้วยชื่นชม การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ไทย รู้สึกอับอายที่เจ้าหน้าที่เขมรไม่ได้ดำเนินการอะไร อีกส่วนหนึ่งเห็นว่ามาตรการนี้ทำให้กัมพูชาเสื่อมเสียชื่อเสียง ติดตามข้อมูลข่าวสารทั้งหมดไปพร้อมๆกันกับสารพัดสารพันและก่อนอื่น ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับหลังจากที่รัฐบาลไทยตัดกระแสไฟฟ้า ตัดระบบสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ต และงดส่งออกน้ำมัน บริเวณชายแดนไทยพม่า 5 จุด ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นอีกมาตรการหนึ่งเพื่อบรรเทาปัญหาแก็งค์คอลเซ็นเตอร์ที่ดำเนินกิจกรรมอยู่ในฝั่งพม่าต่อมาวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ทางการไทยใช้มาตรการตัดระบบสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตามแนวชายแดนบริเวณจังหวัดสระแก้ว ที่ส่งข้ามไปที่ปอยเปตฝั่งกัมพูชา เพื่อช่วยแก้ปัญหาตัดวงจรการดำเนินกิจกรรมของแก็งค์คอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่เหล่านั้น ปัญหาแก็งค์คอลเซ็นเตอร์ที่ดำเนินกิจกรรมในกัมพูชา สื่อ Radio Free Asia ภาคภาษาเขมร เคยรายงานข้อมูลไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมา มีการเปิดเผยข้อมูลที่มาจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา นำเสนอรายงานข้อมูลการค้ามนุษย์ระดับโลกประจำปี 2024 พบว่ามีการทุจริตและสมรู้ร่วมคิดของเจ้าหน้าที่รัฐ ในการก่ออาชญากรรมการค้ามนุษย์ยังคงแพร่หลาย รวมถึงการแสวงหาประโยชน์จากการก่ออาชญากรรมที่บังคับให้ผู้คนหลอกลวงฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชา ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชาจะพยายามปฏิเสธต่อสาธารณะ ถึงเรื่องการดำเนินกิจกรรมอย่างแพร่หลายของแก็งค์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ซึ่งมีข้อมูลว่ามีความเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงและที่ปรึกษาของรัฐบาลกัมพูชา หลายคนเป็นเจ้าของโดยตรงหรือผ่านทางธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และสถานที่ตั้งบางแห่งถูกใช้เพื่อดำเนินกิจกรรมต้มตุ๋นหลอกลวงออนไลน์ แสวงหาประโยชน์จากเหยื่อ ผ่านการค้ามนุษย์ เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเหล่านี้ก็จะได้รับประโยชน์โดยตรง จากการดำเนินกิจกรรมของพวกแก็งค์คอลเซ็นเตอร์ทำให้การบังคับใช้กฎหมายกับพวกแก็งค์คอลเซ็นเตอร์ไม่มีประสิทธิภาพ และข้อมูลจากสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ USIP มีการประมาณการว่าการดำเนินกิจกรรมของแก็งค์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา หาเงินจากเหยื่อซึ่งเป็นผู้คนจากทั่วโลกได้ไม่น้อยกว่า 12,500 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ยังมีรายงานของสหประชาชาติหรือ UN เมื่อเดือนสิงหาคม 2566 พบว่ามีผู้คนอย่างน้อย 100,000 คนต้องตกเป็นเหยื่อถูกบังคับอยู่ในระบบอุตสาหกรรมการฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชา ครับนี่ก็เป็นข้อมูลเมื่อสัก 1-2 ปีที่ผ่านมา แต่มันก็ทำให้เห็นว่าการดำเนินกิจกรรมของพวกแก็งค์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาเบ่งบานได้ไม่แพ้ทางฝั่งพม่าส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินต่อผู้คนจากทั่วโลกเอาละครับทีนี้ไปฟังความคิดเห็นจากชาวเขมรหลังจากที่สื่อ RFI ภาคภาษาเขมรรายงานข่าวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของไทยเข้าไปตัดระบบสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามแนวชายแดนบริเวณจังหวัดสระแก้วที่ส่งสัญญาณข้ามไปยังฝั่งกัมพูชาบริเวณพื้นที่ปอยเปตซึ่งมีการดำเนินกิจกรรมของพวกแก็งค์คอลเซ็นเตอร์อย่างแพร่หลายอีกสถานที่หนึ่งของกัมพูชาส่วนหนึ่งชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไทยรู้สึกอับอายที่เจ้าหน้าที่เขมรไม่ได้ดำเนินการอะไรที่จะแก้ปัญหาการดำเนินกิจกรรมของพวกแก็งค์คอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่บางส่วนต่อว่าการดำเนินงานครั้งนี้ทำให้ประเทศของพวกเขาต้องอับอายครับไปฟังตัวอย่างรายละเอียดความคิดเห็นของชาวเขมรกลุ่มนี้กันดูครับ เริ่มที่ความคิดเห็นแรกเขาชื่นชมการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ไทยและต่อว่าเจ้าหน้าที่ของพวกเขาไว้ว่าพวกเขาทำงานเพื่อประเทศชาติและเพื่อประชาชนของพวกเขาแล้วเจ้าหน้าที่เขมรเพื่ออะไรหรือดูเหมือนทุกคนจะเข้มแข็งมากแต่กับคนของตัวเอง คนต่อไปยังคงเข้ามาต่อว่าเจ้าหน้าที่เขมรไว้ว่าตำรวจเขมรหลับหมดแล้วน่าอายมากและมีคอมเมนต์ตอบกลับสั้นๆว่าเราไม่กล้ามุมมองต่อไปพูดไว้ว่าอับอายไปทั่วโลกนำพรรคทุจริตแผ่นดินเขมรเป็นที่หลบภัยของอาชญากร ความคิดเห็นถัดไปรายงานสถานการณ์ในฝั่งเขมรให้ฟังว่าจังหวัดเขมรเงียบมากไม่มีการออกอากาศเลยครับก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกดีนะครับเพราะโดยปกติสื่อของทางฝั่งเขมรมักจะชอบเกาะติดสถานการณ์เรื่องราวต่างๆของเมืองไทยแสดงว่าเหตุการณ์นี้สื่อเขมรไม่ค่อยจะเล่นข่าวไม่แน่ใจเหตุผลเหมือนกันนะครับคอมเมนต์ต่อไปยังคงเข้ามาย้ำว่าสื่อเขมรไม่ค่อยสนใจข่าวนี้มากนักโดยพูดสั้นๆไว้แบบนี้ครับที่กัมพูชาเงียบมาก มุมมองต่อไปเข้ามาต่อว่าประเทศของตัวเองไว้ว่าประเทศของฉันมีชื่อเสียงในการหลอกลวงออนไลน์ดังไปทั่วโลกอีกคนเข้ามาตั้งคำถามสั้นๆว่าคุณอายไหมคอมเมนต์ต่อไปเข้ามาตั้งคำถามเจ้าหน้าที่เขมรว่าทำไมฝ่ายเราถึงไม่ดำเนินการใดๆทั้งที่ประเทศไทยให้ข้อมูลไปแล้วมีการให้ข้อมูลตอบกลับว่าไทยยอมตัดเน็ต ไม่อยากได้เงินบริการแต่เราแค่ดื่มไม่สนใจความคิดเห็นต่อไปยังคงเข้ามาตั้งคำถามเจ้าหน้าที่ของตัวเองไว้ว่าใช้บริการไทยตำรวจเขมรหาไม่เจอฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศเราทำอะไรอยู่มุมมองต่อไปเขามาตั้งข้อสังเกตว่าประเทศไทยกำลังฟื้นชื่อเสียงสำหรับการท่องเที่ยวต่างประเทศมุมมองถัดไปบอกว่าพวกเขากำลังช่วยเหลือประเทศของเราเอาละครับทีนี้ไปดูความคิดเห็นอีกส่วนหนึ่งที่ดูเหมือนไม่ค่อยพอใจและมีการต่อว่ามาตรการดำเนินงานของฝั่งไทยอย่างเช่นความคิดเห็นนี้เขาบอกว่าประเทศไทยทำลายเราอย่างชัดเจนคนถัดไปบอกว่า เรื่องเหม็นๆจากประเทศตัวเอง ลองออกข่าวว่ามาจากประเทศนี้เสียมเป็นแบบนี้ตลอด มุมมองถัดไปกล่าวว่าคนไทยจำแต่เขมร อย่าเชื่อโจรมากเกินไป การเมืองไทยทำให้เขมรจนอ่อนแอกำจัดง่าย คอมเมนต์ต่อไปดูเหมือนกังวลว่า เหตุการณ์นี้จะทำให้ประเทศของเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยบอกไว้ว่า แผนที่ในภาพวิดีโออยู่ในประเทศไทย ติดกับชายแดนปอยเปตไม่ได้อยู่ในแผ่นดินกัมพูชา ใครที่มีที่ตั้งชัดเจนแสดงด้วย อย่าทำให้ประชาชนเป็นมลพิษเท่านั้น มุมมองต่อไปนี่น่าจะเป็นความเชื่อนะครับเพราะพูดไว้แบบนี้ครับ คิดไว้นานแล้วว่า ถ้าประเทศไทยหรือเวียดนามจะไปรังแกพื้นที่ไหน ในกัมพูชามันไม่ยากเท่าไหร่ นี่แค่ก้าวแรกของประเทศไทยเพราะเห็นถึงกัมพูชาเขาจัดการพม่ากันเรียบร้อย ต่อไปเป็นความคิดเห็นปิดท้ายของคลิปนี้นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ไว้แบบนี้ครับ กัมพูชาเป็นประเทศที่สงบสุขไม่เหมือนกับประเทศไทย และกัมพูชากำลังถูกทิ้งให้พ้นจากความยากจน ครับนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวเขมรจำนวนหนึ่งที่มีต่อกรณีทางการไทยตัดระบบสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตามแนวชายแดน พื้นที่บริเวณจังหวัดสระแก้ว ที่ส่งสัญญาณข้ามฝั่งไปยังบริเวณพื้นที่ปอยเปตในกัมพูชา เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็มีทั้งที่ชื่นชมมาตรการของทางการไทย และบางส่วนก็ไม่ค่อยพอใจกับมาตรการนี้สักเท่าไหร่ แถมยังมาต่อว่ากันอีก ติดตามอ่านความคิดเห็นทั้งหมดของชาวเขมรจากลิงก์ที่วางไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ครับเราคงได้เห็นรายงานข่าว ว่าทางฝั่งพม่าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่กันบ้างแล้วนะครับ สำหรับชายแดนฝั่งเขมร การตัดระบบสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ต จะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมเหมือนทางฝั่งพม่าได้หรือไม่ ต้องติดตามกันครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง กับประเด็นต่างๆ ในคลิปนี้ แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปรบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ